หยอดเอา เพิ่มขึ้น1จาก2 2เป็น4มันจะเพิ่มนะ เจ้านิกยกเข้าไป เตะเอาโดนเกี่ยวเจ้าบอลยกเข้าไปโอ้โห หยอดเอา เจ้านิกเปิดเจ้านิกยกเข้าไปเตะเอาโดนเกี่ยวเจ้าบอลน้อยเอาวิ่งมาแล้วครับวิ่งกันไปแล้วครับ กระทืบมาโอ้โห น้อยเสิร์ฟมาแล้วเจ้านิกเปิด
FC ที่ก็ขอบคุณมากนะฮะ
เจ้านิกยกขึ้นมา
บอส
เตะเรียบร้อยเอา7-4นะครับ
รอบ
เจ้าบอลเปิดเจ้าบอลยกเข้ามาบินแล้วครับเจ้าบอลน้อยขอนแก่นนะครับเอา6-7แล้วนะครับเอาละครับเจ้านิกว่าไง
บอลน้อย แชร์เลยนะครับตอนนี้ครับ 6-7
เตะเอาเตะดีนะครับรักใครชอบใครเชียร์กันได้นะครับเอาเจ้าบอลเปิด
ฝานะครับเจ้าบอลน้อยครับ
เจ้าบอลยกเข้ามาว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับเอาเจ้าบอลเสิร์ฟมาเจ้านิกเปิดเจ้านิกยกขึ้นไป เตะเรียบร้อยดีนะครับนะครับเจ้านิกเสิร์ฟไปเอาบอลเปิด
เอาหน้าซ้ายครับ เอาครับยังอยู่ครับ
เอาบอลยกเข้ามาผิวอีกแล้วครับโอ้โห เอาเจ้าบอลน้อยเปิดมา เจ้านิกยกเข้าไปเตะเรียบร้อยเตะฉีกเป็นเหมือนกันนะครับเจ้านิกพุทธบูชา เอาเสิร์ฟดีนะครับเจ้านิกเอาแล้วไง8-8 นะครับเอาจะเปิดเอายกเข้ามา
8เท่าครับหน้าซ้ายนะบอลนะครับอยู่ยังไงครับลูกนี้ครับ
เอาแล้วโดนเกี่ยวโอ้โห เสิร์ฟมาเจ้านิกเปิด
ซ้ายมีอาการครับ
เจ้านิกยกเข้าไปว่าไงปาดโอ้ยเกือบโดนเกี่ยวนะครับ
ครับครึ่งรอบ
8-8นะครับ เจ้านิกกำลังจะเสิร์ฟไปทางไหนเสิร์ฟไปฝั่งนู้นแน่นอนเอาเจ้าบอลเปิดเจ้าบอลยกเข้ามาเตะสิแล้ว
8 เท่าครับ ซ้าย เขาตกรอบใช่ไหม
เอาละครับ เจ้านิกเปิดเข้าไปเจ้านิกกัดหยอดโอ้ยโดนเกี่ยวเจ้าบอลแล้วครับเตะเอา
เท่าครับ ลูกทางนะเจ้าบอลเกี่ยวเฉย
ตอนนี้ไล่มาแซงที่9-8นะครับ อยู่ที่ใครใจจะนิ่งใครจะแรงแผ่วไปนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิด เจ้านิกยกขึ้นไปเตะเอาโอ้โห8-9
8-9ครับ แจ้สกอร์นะครับ
ครับเจ้านิกเสิร์ฟไปแล้วเอาตัดยอดไปหาเจ้าบอลเจ้าบอลเปิด เตะยอดเอาแล้วครับเจ้านิกกระทืบเอาแล้วเอาแล้ว
เกี่ยวครับ
มาแล้วครับเจ้านิก
เกี่ยวเหมือนกันนะครับ
9-9นะครับเจ้านิกกำลังจะเสิร์ฟแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วเจ้าบอลเปิดเจ้าบอลยกขึ้นมา
หน้าขวาบอลนะครับ
กระทืบมาแล้วโอ้โห
เกี่ยวครับโอ้โหโดนเข่าครับ 9-9ครับ
เอาแล้วครับ9-9นะครับเจ้านิกเสิร์ฟไปแล้วเอาเจ้าบอลเปิด
บอลน้อย
เจ้าบอลยกเข้ามาเตะแล้ว โอ้โห
สูสีกันนะ
9-9เอาเสิร์ฟมาเจ้านิกเปิดโอ้โห
ครับเรื่องนี้ครับอีก
เอาแล้วไงผมบอกแล้วไงครับว่าตะกร้อวัดกันที่ลูกเสิร์ฟนะครับ เอาบอลน้อย เอาเสิร์ฟมาตัดยอดมาที่เดิมเอาเจ้านิกรับได้เลยครับเตะไปโอ้โห ให้ดูนะครับเอาเปิดยก
ครับลูกนี้ยังไงครับ
เจ้าบอลนี่แหละครับข้ามเขียวมาแล้วครับ
10-9ครับ
ชนะกี่แต้ม และเจ้าบอลชนะกี่แต้ม
ยกขึ้นไปครับ น้องโกนะครับเหยียบ
เอาละครับเจ้านิกเสิร์ฟไปเจ้าบอลเปิด
บอลน้อยครับ
เอายกเข้ามาเจ้าบอลว่าไงเตะโอ้โห เจ้าบอลน้อยฟาวครับ
5 ตัวสุดท้ายครับ
เข้าครับ
เอาแล้วนะครับ เจ้านิกเสิร์ฟไปเจ้าบอลเปิดเจ้าบอลยกเข้ามาเตะเรียบร้อยครับโอ้โห เก็บตัวเทคบอลนะครับเอาเจ้านิกเปิดเจ้านิกยกเข้าไป กระทืบไปโดนเกี่ยวเอาแล้ว
ยังไงครับ
เตะโอ้ย
มาได้เสิร์ฟนะครับขึ้นมาเป็น
เอาแล้วครับเอาเสิร์ฟมาเจ้านิกเปิดหลงเอาแล้ว
2-10ไม่เดียวเกมครับ
ลูกเดียวแล้วครับเกมไม่เกมนะครับเอาเสิร์ฟไปแล้วเปิด เอายกว่าไงเจ้านิกเขียวไปโอ้โห เขียวดีนะครับ10-12นะครับเจ้านิกยังตามอยู่นะครับจะล็อก ยืดเยื้อได้นานแค่ไหนนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าบอลน้อยเปิดโอ้โห
ยกขึ้นมา
เตะโอ้โห
ได้ครับ 2-10
12-10เจ้านิกพุทธบูชาต้องล็อกร้อยนะครับไม่งั้นจบเกมนะครับ เอาเปิดเอายก กระทืบไปแล้วโอ้ นะครับ เจ้าบอลเปิดเจ้าบอลยก เอาซันแบ็กโอ้โหลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับเจ้าบอลน้อยบอลน้อยเสิร์ฟมาเจ้านี้เปิด เอายกเข้าไป กระทืบไปแล้วโอ้ย จบเกมไปแล้วนะครับโอ้โห เจ้าบอลน้อยชนะ